สวัสดีค่ะ สาวๆ NUGIRL ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Beauty on Budget ค่ะ รายการที่เราจะมารีวิวเครื่องสำอางกันทั้งเมคอัพแล้วก็สกินแคร์เลย โดยเราจะหยิบผลิตภัณฑ์ที่มีความคล้ายกันในราคาที่แตกต่างกัน เพื่อให้สาวๆเนี่ยได้เลือกซื้อตามงบประมาณกันค่ะ โดยเราจะเน้นการซื้อสวยอย่างมีสตินะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ที่เราจะหยิบมารีวิวกันวันนี้นะคะ เชื่อว่าหลายๆคนต้องเคยกรีดร้องกับมันมาแล้ว และปัจจุบันอาจจะยังกรีดร้องอยู่นะคะ เพราะว่ามันเลอค่าแล้วก็ที่สำคัญคือราคาค่อนข้างแพงทีเดียวค่ะ นั่นก็คือ Urban Decay นะคะ Naked ทู นะคะ นี่อันนี้หน้าตาเป็นแบบนี้ อย่าถามถึง Naked ทรี นะคะ เพราะว่ามันเพิ่งออกเนาะ แล้วก็ด้วยความที่เนี่ยแหละค่ะกรีดร้องอยู่ว่าราคามันแพง ก็เดี๋ยวเอาไว้ถ้ามีเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดู สีก็ของ Naked ทู จะประมาณนี้ค่ะ เป็นสีน้ำตาลที่แต่งตามได้ง่ายทีเดียว เหมือนกับว่าเออคิดมาให้แล้วนะ โอเค ทีนี้ด้วยความที่เรากรีดร้องกับมันใช่ไหม บางทีเราก็อาจจะยังไม่พร้อมที่จะซื้อ อ่ะ งั้นเรามาดู palette ที่คิดว่าคุณภาพใกล้เคียงแล้วก็สีเนี่ย ก็สามารถใช้ได้ใกล้เคียงเหมือนกัน อันนี้ก็คือ Sleek นะคะ ไอ ดี วาย Au Natural เดี๋ยวจะเปิดสีให้ดูว่าสีเป็นประมาณนี้ นี่ เขาก็จะมีแผ่นพลาสติกที่มีชื่อสีมาให้ด้วย โอเค ถามว่ามันทดแทนกันได้ยังไง Sleek เนี่ย เนื้อสีอ่ะอาจจะไม่แน่นเท่า Naked แต่ว่า จะบอกว่าสีมันชัดมากนะ แต่ว่าระหว่างวันนะมันอาจจะมีแบบร่วงบ้างนิดนึงในขณะที่ Naked เนี่ยคืออยู่ทนอยู่นาน คือแบบทาไปเลยเช้ายันเย็นอะโอเคมาก โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองมาสวอตสีให้ดูกันว่าสีไหนที่มันใกล้เคียงแล้วมันก็ทดแทนกันได้จริงๆ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มสวอตสีกันเลย เริ่มจากของ Sleek ก่อนเนาะ ของ Sleek เราจะเริ่มจากสี Taupe นะคะ ซึ่งจะเป็นสีทองมี shimmer สีสวยมากๆ นี่ เหมือนกับสีไหนของ Naked เหมือนกับสี Booty Call นะคะ ซึ่ง Booty Call ถ้าเราดูจาก palette อย่างเงี้ยดูด้วยตาเปล่าอ่ะ เราจะมองไม่เห็นเลยว่ามันมี shimmer เหมือนกัน สวยมากๆ ต่อไปสีที่สองนะ ก็จะเป็นสีของ Sleek สี Regal เป็นสีน้ำตาลนะคะ ที่ออกน้ำตาลอมม่วงๆหน่อย เอาไว้คัดเบ้าเนี่ยจะสวยมากเลย เหมือนกับสีไหนของ Naked เหมือนกับสี Buzz เลย นี่สี Buzz ก็จะเป็นน้ำตาลอมม่วงๆเหมือนกัน ซึ่งทั้ง Regal แล้วก็ Buzz เนี่ยค่ะจะเป็นสี matte สีสุดท้ายที่เราจะสวอตให้ดูก็คือสีดำที่เป็นอ่าอยู่ในสีสุดท้ายของทั้งสอง palette เลยนะ สีดำของ Sleek เนี่ยค่ะจะชื่อว่าสีนัว สีนัว นี่ เหมือนกับสี Blackout ของ Naked ซึ่งสีดำอันเนี้ยก็เป็นสี matte เหมือนกัน จะเอาไว้ทาทับอายไลเนอร์หรือว่าจะเอาไว้แบบทำ smoky eye อย่างเงี้ยก็สวยมากเลย จะเห็นว่าสีที่เลือกมา swatch ให้ดูอะค่ะ จะเป็นสีที่ใกล้เคียงกันมากสามารถใช้แทนกันได้เลย แต่สำหรับใครที่ยังกรีดร้องว่า เฮ้ย Sleek ก็ยังแพงไปอยู่ดีอะ ถ้าเกิดว่าพีเข้ามาก็ต้อง ห้าร้อย กว่าบาท หรือบางคนอาจจะแบบ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย เลยก็ได้เนี่ย โอเค ไม่เป็นไร งั้นเราก็ตัดความลำบากนี้ไปนะคะ เรามาดูของที่สามารถหาซื้อง่ายๆในเมืองไทย แล้วก็คนไทยผลิตเองดีกว่า เราจะพูดถึงแบรนด์ของ mistine แอบไม่มีใครไม่รู้จัก mistine ใช่ไหม mistine เนี่ยเขาก็ออก palette มา ซึ่งถือว่าทำได้ดีทีเดียวนะคะ เป็น palette ที่เป็นสีน้ำตาล โทนสีน้ำตาลทั้งหมด แต่งง่ายๆ จะมีหน้าตาแบบนี้ Mistine Nudie Brown นะคะ ราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณร้อยกว่าบาทเท่านั้นเอง คือแล้วแต่ว่าแบบร้านไหนจะขายเท่าไหร่ หรือว่าซื้อกับตัวแทนแล้วจะได้โปรโมชั่นแบบไหน ก็ถือว่าหาซื้อได้ง่ายมากๆเลย เดี๋ยวจะแกะสีให้ดู เปิดสีสินะ เปิดสี อ่า สีเขาจะเป็นแบบนี้ ก็เป็นโทนสีน้ำตาลที่แต่งได้ง่ายมากๆ เหมือนกับคิดมาให้แล้วเช่นกัน บางคนถามว่า เอ้ย เอา Mistine มาเทียบกับ Naked เลยเหรอ ทำไมถึงเอามาเทียบกัน อันนี้เราต้องให้ดูก่อนนะ ให้ดูถึงความตั้งใจของ Mistine เลยว่าแบบ เฮ้ย เขาตั้งใจมากอะเราควรแบบ อืม เราควรให้คะแนนความตั้งใจเขาสุดๆ เราให้ดูกล่อง อันนี้หน้าตากล่องของ Mistine นะคะ ข้างหลังเขาจะเป็นแบบนี้ ตื้อๆ มีชื่อสีอะไรให้เราดู ในขณะที่ Naked Naked ก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน ซึ่ง Naked ออกมาก่อนนั้นแล้วถูกปะ เราก็ต้องให้คะแนนความตั้งใจของเขานะ โอเค บางคนถามว่าทำไมแพ็กเกจถึงเป็นแบบนี้ เพราะว่าตอนนี้เขาเป็นแพ็กเกจใหม่แล้วนะ อันนี้ซื้อมาตั้งแต่ตอนที่มันออกมาแรกๆเลย ยังเป็นแพ็กเกจเก่าอยู่ ตอนนี้หน้าตาก็จะคล้ายๆกับ Naked สาม ถ้าเกิดว่าใครที่ซื้อมาช่วงตอนนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาสวอตสีให้ดูกันเนาะว่าสีใน Nudie Brown เนี่ยมีสีไหนที่สามารถทดแทนสีใน Naked ได้บ้าง โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มสวอตสีกันเลยนะคะ เริ่มจากสีแรกทาง Mistine ก่อนก็คือนี่เลย สีที่อยู่ใน palette สีที่สองอันนี้นะคะ ชื่อว่าสี Dramatic Party นะคะ สีเขาอาจจะแบบว่าไม่ได้แน่นมากนะคะ เวลาทาเราก็คงจะต้องลงหลายรอบนิดนึง สีจะได้ประมาณนี้ค่ะ สี Dramatic Party จะคล้ายกับสี Suspect ของ Naked จะเป็นสีนี้ เนี่ยค่ะ มันจะมีแบบว่าเหลือบน้ำตาล แล้วก็มีเหลือบแบบเทาๆหน่อย สวยมาก สีที่สองที่จะสวอตให้ดู อันนี้เขาชื่อว่าสี Magic Dream นะคะ จะถัดมาจากสีที่สองอันหนึ่ง เป็นอันนี้นะคะ สีมันจะเข้มขึ้นมานิดนึง แล้วก็ออกน้ำตาลกว่าสีเมื่อกี้ แต่ว่ามีความรู้สึกว่ามันเหมือนเหลือบๆทองแดงนิดนึง ก็จะใกล้เคียงกับสี Chopper ของ Naked สี Chopper คือสีนี้ คือดูใน palette อ่ะ อันเนี้ยมันจะดูอ่อนกว่า แต่ด้วยความที่เม็ดสีเขาแน่นอ่ะ พอทาออกมาแล้วมันแบบ มันเกือบจะเข้มกว่ามิสทีนด้วยซ้ำ นี่นะคะ ก็จะได้สีประมาณนี้ค่ะ จะเห็นว่ามันใกล้เคียงกันมากเลย คือแบบมิสทีนทำได้ดีมากในจุดนี้ แล้วก็สีสุดท้ายที่อยากจะแนะนำก็คือเป็นสีแรก สีอ่อนสุดเลยของ palette มิสทีนนะคะ ก็คือสีนี้ สีนี้เขาชื่อว่าสี Paradise Sugar มันจะออกเหมือนกับเป็นทองเหลือบๆ คือบอกไม่ถูกแต่ว่าสีมันจะอ่อนมากค่ะ คือสวอตขึ้นมายังไงก็ไม่เห็นแน่ๆ แต่ว่าถ้าได้ลองทาเองอ่ะ เวลาเราทาบนเปลือกตาเนี่ย แล้วสะท้อนแสงมันจะเป็นสีแบบเหลือบๆ สวยสวยมาก ก็จะใกล้เคียงกับสีอันนี้ Booty Call ที่เราสวอตกับ Sleek ไปเมื่อกี้อะค่ะ ใกล้เคียงกันมากเลย ก็คือเป็นสีอ่อนแล้วก็เหลือบเงินเงินทองทองนิดนึง โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันว่าตัวไหนเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียยังไง แล้วก็สามารถหาซื้อได้ที่ไหนบ้าง เริ่มจากตัวแม่ก่อนเลย อ่า Urban Decay Naked ทู อันนี้นะคะ เอ่อ เคาน์เตอร์ Urban Decay เนี่ยตอนนี้ยังหาที่เมืองไทยไม่ได้ เท่าที่เช็คดูก็คือยังหาซื้อไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากได้จริงๆ คงต้องยอม Pre-order หรือว่าสั่งเอาออนไลน์จากอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็มีหลายร้านที่ขายอยู่ แต่ก็อยากจะเตือนอย่างหนึ่งเหมือนกันว่าตอนนี้ Naked อะไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง สอง หรือ สาม สาม ที่เพิ่งออกใหม่ที่บอกว่ายังไม่มีตังค์ซื้อนะ ตอนนี้โดนก๊อปเยอะมากในราคาที่แบบ พันห้าร้อย อย่างเงี้ย คือมันก็แพงสำหรับของก๊อป ยังไงก็ขอให้เลือกร้านดีๆ ให้ดูดีๆก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะคะ สำหรับข้อดีของ Urban Decay Naked ทู อันนี้อย่างแรกเลยที่ทุกคนรู้ก็คือเนื้อสีเม็ดสีแน่นมาก แน่นจริง เป๊ะจริง คือปาดทีเดียวอยู่ แล้วก็สำหรับ Naked ทู ที่เลือกมารีวิวให้เพราะว่าสีน้ำตาลมันเป็นอะไรที่ผู้หญิงอะ่ะ คือสามารถแต่งตามได้ง่ายมาก คือแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะสีน้ำตาลนี่แบบเบสิกมากๆ แล้วก็สำหรับ Naked ทุก palette นะคะ เขาจะมีแปรงแบบเนี้ยมาให้ อันนี้ให้ดู นี่ให้ดูว่าแบบไม่เคยใช้เลยนะ คือด้วยความเสียดาย คือแปรงอันเนี้ยดีมาก ขนนุ่มทั้งสองด้าน คือดี ดีที่สุด อันนี้คือข้อดีของ Naked คือถ้าใครมีงบประมาณที่อยู่ที่ประมาณ สองถึงสามพัน เนาะ ต้องแบบ คือต้องเผื่อไว้ให้นิดนึงอะ ต่อให้อยู่ที่นั่นจะซื้อ อยู่ที่นั่นเนี่ยหมายถึงอยู่ที่อเมริกานะคะ ถ้าเกิดว่ามีใครแบบ เออ มีเพื่อนหรือว่ามีญาติพี่น้องอะอยู่ที่อเมริกา ก็สามารถที่จะฝากเขาซื้อทางออนไลน์ แล้วก็ให้ส่งไปที่บ้านที่นู่นได้ คือมันจะถูกมาก แต่ก็ต้องบวกค่าขนส่ง ค่าชิปปิ้งอะไรอีกยังไง ก็ให้เผื่อไว้ประมาณ สองถึงสามพัน เนอะ ถ้าเรามีงบเท่านี้ แล้วเราคิดว่า เฮ้ย เราอยากซื้อของดีๆไปเลยอะ ซื้อเลย สนับสนุนซื้อเลย อ่ะ แต่ถ้าใครงบประมาณยังไม่ถึง Naked บอก เฮ้ย สองสามพันน่ะ มันไม่ ไม่อยากลงทุนน่ะกับ eyeshadow อ่ะ เราก็มาดู Sleek Sleek อาร์ ดี วาย All Natural นะคะ ดูข้อดีข้อเสียของมันก่อน ข้อดีก็คือมันจะคล้ายๆกับ Naked ทู ตรงที่ว่า eyeshadow เนี่ยจะมีทั้งสี matte มีสี shimmer มี glitter คือมีทั้งสามชนิดที่เราสามารถแบบคือแต่งกลางวันก็ได้ หรือว่าปาร์ตี้กลางคืนก็ได้ แต่สิ่งที่มากับ Sleek เนี่ยมันเป็นแปรงหัวฟองน้ำแบบเนี้ย ซึ่งมันเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าอะไรอะ หาซื้อตามตลาดนัดก็ได้อะ คือเอาจริงๆ คือคุณภาพมันก็แบบไม่ ไม่ใช่ว่าจะดีอะเนาะ มันไม่ใช่แปรงขนๆนะคะ มันก็จะมีอายุของมันที่แบบเออเราใช้ไปสักพักแล้วแบบเดี๋ยวฟองน้ำมันก็จะเริ่มเสื่อมหรืออะไรอย่างเงี้ยไป คือตรงเนี้ยก็ต้องรู้ไว้เลยว่าเฮ้ยถ้าเราจะแต่งเงี้ยเราควรจะมีแปรงสำหรับตาแยกเอาไว้ต่างหากชุดหนึ่งนะ แล้วก็ข้อเสียเลยอะของ Sleek คือแม้เนื้อสีอะเม็ดสีอะมันจะแน่นก็จริง คือปาดทีเดียวก็อยู่เหมือนกันนะ เหมือน Naked คือปาดทีสีขึ้น แต่ข้อเสียของมันคือมันมีการร่วงลงระหว่างวัน ยิ่งสีเข้มๆอะยิ่งเห็นได้ชัดมากเลย ถ้าวันไหนแบบไม่ได้ลง eye primer ก่อนนะ สีมันจะแบบเขาเรียกว่า fall out อะ มันจะแบบร่วงลงมาใต้ตาค่ะ ก็อาจตรงนี้อาจจะต้องระวังนิดนึง แล้วก็ Sleek ก็ยังหาซื้อที่เมืองไทยไม่ได้เช่นกัน คือถ้าซื้อก็ต้องฝากเพื่อนที่อังกฤษ คือต้องย้ำว่าอังกฤษนะ คือถ้าไปหาที่อเมริกาไปหาที่ฮ่องกงเนี่ยมันไม่มีแน่ๆเลย เพราะว่าคือเขาสัญชาติอังกฤษ มีช็อปที่อังกฤษเป็นจริงเป็นจัง แล้วก็ถูกมาก ราคาต่อ palette อันเนี้ยมัน สิบสอง เหรียญ ซื้อที่นู่นก็แค่อยู่ที่ประมาณ สามร้อย สามร้อย กว่าบาท แต่ว่าถ้าจะซื้อจากเมืองไทยก็ต้องซื้อผ่านอินเทอร์เน็ตเหมือน Urban Decay เหมือนกัน ก็ อยู่ที่ประมาณน่าจะ ห้าร้อย ห้าร้อย กว่าบาท ห้าร้อยเจ็ดสิบ ห้าร้อยเก้าสิบ แล้วแต่ร้านนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นข้อเสียที่แอบไม่ชอบส่วนตัวเลยคือ แพคเกจจิ้งมันแบบมันเลอะง่ายอะ คือมันเป็นสีสีดำที่ดูดีนะ แต่ว่าแบบใช้ไปสักพักมันจะเริ่มแบบขึ้นรอยนิ้วอะไรเงี้ยบ้าง แต่ก็ถือว่าโอเคกับราคาก็ถือว่าคุ้มที่จะซื้อ อ่า ตัวสุดท้าย Nudie Brow ของ mistine อันนี้ หาซื้อง่ายมาก คือถ้าใครมีเพื่อนหรือว่ามีญาติอะไรคนรู้จักที่เป็นแบบสาวมิสทีน หรือว่ามีตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้าน มีร้านเครื่องสำอางที่เขาเอาเข้ามาขายก็คือ สามารถเดินเข้าไปแล้วก็ถามได้เลยว่า เออ มี palette นี้ไหมคะที่เป็น Nudie Brow ก็ราคาอย่างที่บอกไปตอนข้างต้นนะคะ ก็ประมาณ ร้อย ร้อยกว่าบาท ก็คืออย่างโอ๊ตซื้อมาก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท แล้วก็ ข้อดีข้อเสีย ข้อดีก็คือสีที่เขาจัดมาให้อ่ะ เป็นสีที่ค่อนข้างดี ก็คือเป็นสีที่เราสามารถที่จะแบบ match ได้ง่ายอะค่ะ แต่ว่าข้อเสียของมันเลยคือ มันมีสีที่เป็น matte อะ เพียงแค่สีเดียวเท่านั้นคือสีสุดท้ายอันเนี้ย ที่เขาเรียกว่าสี matte brown ก็มีแค่เนี้ยที่เป็นสี matte จริงๆ ส่วน หนึ่งถึงเจ็ด ที่ทั้งหมดเนี้ยที่เห็นอยู่อะ มันเป็น shimmer หมดเลย ซึ่งถ้าคุณทา shimmer หมดเลยอะ ในตอนกลางวันอะ มันจะทำให้ตาดูบวม แล้วมันก็แบบจะดูแย่มากอะ อันนี้อาจจะต้องไปหา palette อื่นที่เขามีเนื้อ matte หรือว่าไปซื้ออายแชโดว์แยกต่างหากที่เป็นเนื้อ matte อะ เอามาผสมกัน เอามา match กันนะคะ ส่วนแปรงอันนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงเลย อันนี้ ด้านนี้นะคะ เป็นแปรงหัวฟองน้ำ ก็จะเหมือนกับ sleek เมื่อกี้ แต่ว่า คุณภาพมันก็จะแบบอ่อนด้อยกว่านิดนึงอะตามราคา ส่วนด้านเนี้ยเขาให้มาไว้เป็นแปรงเขียนคิ้ว คือสี matte brow เมื่อกี้เราสามารถเอามา adapt ใช้เขียนคิ้วได้ แต่คือ คือแปรงก็แข็งมากเช่นกัน อันเนี้ยไม่เหมาะก็คือ ให้หาแยกไปเลยดีกว่า ถ้าจะให้แนะนำเนาะ โอเค ก็อันเนี้ย ที่เอามารีวิวอะค่ะ ใครมีงบประมาณเท่าไหร่ก็ดูตามนั้นเนาะ ร้อยสองร้อย ห้าร้อย สามร้อย อันนี้ก็พันอัพ สองพัน สามพัน อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ แล้วแต่งบประมาณที่คุณมีเนาะ แต่ว่าถ้ายังเรียนอยู่ ยังหาเงินไม่ได้จริงๆ แล้วก็แนะนำให้ซื้อเป็น Sleek หรือว่าซื้อมิสทีนนะมาลองเล่นดูก่อนก็พอ เพราะว่าคือเราไปเรียน ห้า วันอะเรามีเวลาแต่งหน้าจริงจังอะแค่ สอง วัน จะลงทุนซื้อ Naked ที่แบบหลายๆพันอะจริงๆโอ๊ตว่ามันไม่คุ้มเลยนะ โอเคค่ะ ก็สำหรับวันนี้ ที่รีวิวมาทั้งหมด หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับสาวๆที่กำลังมองหา eyeshadow หรือว่ามองหาเมคอัพที่แบบจะสามารถแต่งได้ทุกวัน แล้วก็ เอ่อมองดูเมคอัพที่ว่า เอ้ย เรามีงบประมาณอยู่เท่านี้นะ เราจะซื้ออันไหนดี ซื้ออันนี้ดีหรือเปล่า อันนี้ก็ลองใช้เป็นตัวเลือกในการตัดสินใจซื้อดูนะคะ แล้วก็มาดูกันว่าคราวหน้าโอ๊ตจะเอา ผลิตภัณฑ์เมคอัพหรือสกินแคร์มารีวิวให้ดูกันอีก แต่ว่ารับรองว่าเด็ดมากแน่นอน สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปอย่าลืมสโลแกนของเรานะคะ เราจะต้องซื้อ สวยและมีสติด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันคราวหน้าค่ะ บ๊ายบาย